นะครับ ลาภยศทวีคูณนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดกันไหมครับ แบบนี้นะครับจะประกอบด้วยกันนะครับ3เนื้อนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือ1นะครับคือเนื้อทองคำนะครับ2คือเนื้อเงินนะครับ3ก็คือเนื้อนวะนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษก็จะเป็นเนื้อเงิน3กษัตริย์นะครับ เนื้อทองคำ3กษัตริย์นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมหนึ่งสิโชคก็ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับพี่ๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ มาดูทำความรู้จักกับองค์นี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะฮะด้านใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะมีตาทำเนียบรัฐบาลนะครับ แบบนี้นะครับ หมายเลขก็ประมาณ2514นะครับ หรือ2415นี่ฮะประมาณนี้นะครับ พี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ แบบนี้นะครับ หรือเป็นพระทองคำหลวงพ่อคูณนะครับ แบบอื่นนะครับ ผมหนึ่งสิโชคก็ยิน